นายชาติชายพยุหนาวีชัย ผู้อำนวยการธนาคารออมสิน เป็นประธานในพิธีเปิดและมอบรางวัลการประกวดองค์กรการเงินชุมชนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนื่องในงานสานสัมพันธ์เครือข่ายกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองสี่ภูมิภาคประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
เราต้องการที่จะส่งเสริมให้กองทุนหมู่บ้านและก็สถาบันการเงินชุมชนเนี่ยมีความเข้มแข็งเพื่อที่จะผลักดันให้การเข้าถึงแหล่งเงินของหมู่บ้านและชุมชนต่างๆได้ง่ายขึ้นนะครับในครั้งนี้เนี่ยก็จะมีการพัฒนาให้กับสถาบันการเงินชุมชนถึง สองร้อยหกสิบ แห่ง
ทั้งนี้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ธนาคารออมสินได้ดำเนินการเสริมสร้างความเข้มแข็งและพัฒนาเศรษฐกิจฐานราก เพื่อให้ชุมชนเข้มแข็ง มั่นคง และยั่งยืน ด้วยกลไกการทำงานของการให้ความรู้ทางการเงินหลากหลายโครงการ โดยเข้าถึงในทุกกลุ่มเป้าหมายทั่วภูมิภาค อันจะส่งผลต่อเศรษฐกิจของประเทศต่อไป